สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกินเที่ยวพาชิลวันนี้พี่เดียวอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาอุดหนุนไก่กันนะครับ ไก่ ไก่ย่างห้าดาวเนาะไก่หมุนไก่ย่างห้าดาวนะครับ เป็นแบบ อะไรนะ เป็นพ่อค้าแบบมือใหม่อ่ะพ่อค้าพรีเวดดิ้งอ่ะที่ถ่ายรับถ่ายงานพรีเวดดิ้ง ข่าวดังมากนะครับโอ้โหดังทั้งออกเวิร์ดพอยต์แล้วก็อมรินทร์ ช่องแปดโอ้ดังมากเลยที่อยู่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
A few moments later.
กลับมานะครับปากท้องต้องรู้ในช่วงนี้นะครับแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมฮะไปที่นี่เลยครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพราะว่าเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งตอนนี้ต้องปรับตัวครับคุณผู้ชมครับงานหายเงินหดเลยขายไก่หมุนริมทางดีกว่าจนขายดีต้องเพิ่มสาขาแล้วครับไก่หมุนหรือไก่ย่างร้านนี้ครับขายอยู่ที่บริเวณสี่แยกเพชรรัตน์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นของคุณธีรศักดิ์ศรีทาเจ้าของร้านผึ้งสีฟ้าซึ่งปกติรับงานถ่ายภาพพรีเวดดิ้งและจัดดอกไม้งานพิธีต่างๆจนเป็นที่รู้จักของชาวเพชรบูรณ์แล้วก็ในพื้นที่ด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีสักงานเลยค่ะ งานยกเลิก cancel หมดเลยไม่มีตังค์สักบาท แต่ต้องจ่ายทุกอย่างไงค่ะเช่าค่ะน้ำค่าไฟสุดท้ายนี่แหละค่ะ ไก่หมุนคือคำตอบค่ะ
ใช่ครับผมปรากฏว่าขายได้ไม่นานยอดขายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ตอนนี้ขยายอีกสามสาขาแล้วครับทั้งที่ตำบลท่าโพนซึ่งใกล้อยู่ใกล้กับสี่แยกกลาโหมนะครับอำเภอหล่มสักแล้วก็มีใกล้กับร้านเม้งเบเกอรี่แล้วก็ที่อำเภอหล่มเก่าด้วยครับใกล้กับตลาดนัดคลองถมหล่มเก่าด้วยนะฮะแหมไม่แน่ใจว่าหลังจากหมดโควิดสงสัยจะผ่านมาทางไก่หมุนหรือไก่ย่างแทนแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ใครสนใจสั่งได้ครับ Facebook ผึ้งสีฟ้าสตูดิโอหล่มสักแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สอง สอง หก สี่ เก้าอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม หก ห้า ห้า ศูนย์เห็นไหมคุณผู้ชมโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นวิกฤตก็จริงแต่หลายคนอาจจะกำลังมีอาชีพใหม่หรือบางคนกำลังจะได้เพิ่มเติมเหมือนอย่างกับร้านนี้ของคุณธีรศักดิ์เนี่ยแหละฮะทำร้านพรีเวดดิ้งด้วยและก็ทำไก่ย่างไก่หมุนน่าจะเพิ่มด้วยแล้วล่ะตอนนี้ผมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะส่วนภาพส่งท้ายรายการวันนี้เป็นความน่ารักของเชฟตัว
ตอนนี้พี่เดี๋ยวลองมาอุดหนุนกันว่าจะอร่อยขนาดไหนน้ำจิ้มจะรสเด็ดขนาดไหนไก่ตัวจะใหญ่ขนาดไหนพ่อค้าจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรา จะเดินเข้าไปในร้านเดี๋ยวเราไปดูในไก่ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปชมเลยครับ โอ้ไก่มันน่ากินดีว่ะ ไก่ไก่น่ากินมากนะครับทุกคนดูนะ นี่ชื่อร้านนะครับทุกคน โคราชไก่หมุนนะ ตอนแรกก็นึกว่าไก่ไก่ย่างห้าดาวนะ นี่นะครับพ่อค้าพ่อค้าหล่อไปครับทุกคน <laughs> ย่างกี่โมงมานะมามาย่างกี่โมงมา
อันนี้วันนี้ย่างแปดโมง
อืม
ปกติจะย่างประมาณสักหกโมงครับ
อ่าอันนี้ใกล้จะสุกแล้วนุ่มใช่ไหมอืม
แต่ว่าอีกสักพักนึงอะจะอร่อยเลย
เอาขอถามหน่อย ถ้าเกิดว่า พรีเวดดิ้งเนี่ย งานเข้ามาแล้วโควิด เริ่มจางไปแล้ว รับงานไปแล้ว ถ้าเกิดว่าไก่ตัวเนี้ย ขายดี จะเอาจะจะทำอาชีพเดิมไหม
ก็ทำทำแต่ก็แบบเป็นทำสองทางอะครับ
อ๋อรับสองงานมาเลย
ทำสองงานก็ฝั่งนี้ก็มีคนดูแลช่วยอะไรเงี้ย
ถ้าออกรายการดังมาแล้วนะอือหือ ดังแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็สักสัก
เปิดกี่สาขานะบอกท่านผู้ชมหน่อย
สี่สี่มีสี่แล้ว
อ๋อสี่สาขาแล้วใช่ไหมอ๋อนี่นี่สาขาแรกเลยสาขาลำเก่าแรกเลย
ที่ลำเก่า
ลมสักอยู่ตรงไหนเผื่อท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆที่ลมสัก
อยู่ตรงข้ามร้านน้องหญิงเบเกอรี่
อ๋อ
แล้วก็ที่เพชรที่ที่เพชรนี่อยู่ตรงสี่แยกเพชรรัตน์ครับ
อ๋อ
แล้วก็ท่าพลนี่อยู่ตรงแยกสามแยกกลาโหม
อ่าท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆลมสักหรืออำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านพรีเวดดิ้งนะครับรับถ่ายงานด้วยงานแต่งงานอะไรต่างๆนานานะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูไก่นะครับ ไก่หอมนุ่มหอมสุดยอดชื่นใจนะครับทุกคน มีกล้องด้วย <laughs> กล้องด้วยนะครับทุกคนสร้างภาพ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับรอย่างให้มันนุ่มกรอบๆนะครับทุกคน อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอลมเก่านะครับฝั่งตรงข้ามตลาดนัดคลองถมลมเก่านะครับทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ อร่อยแน่นอนนะครับทุกคน จะมีไก่นุ่มๆน้ำจิ้มรสเด็ด อืมเดี๋ยววันนี้พี่เดียวลองจัดสักตัวนึงนะครับ ทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อกระจุยกระจายไปทั่วโลกเลยนะครับทุกคน พ่อค้าก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน มันมีหลายพ่อค้าอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วก็อำเภอหล่มสัก หล่มเก่านะครับที่บอกไปล่าสุดนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับ มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูพ่อค้าดูครับ เดี๋ยวเราจิ้มสักต้นนึงครับ อืมอร่อยครับทุกคน อร่อยมาก นุ่ม หอมหวาน ทุกคนครับก็หั่นเสร็จแล้วแล้วก็
ใหญ่เลยครับน้ำจิ้ม
โอเคเสร็จแล้วครับทุกคนนี่นะครับ สุดยอด ตัวเท่าไหร่นะบอกท่านผู้ชมหน่อย
ตัว ละหนึ่งร้อยหกสิบครับผม
ตัวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับทุกคนมาอุดหนุนกันได้นะครับอยู่ที่อำเภอหล่มเก่านะครับใครอยู่ที่เพชรบูรณ์ก็ไปอุดหนุนที่เพชรบูรณ์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ หน้ากองผมลมเก่า
ครับ อยู่อยู่ตรงไหนนะไอ
หน้ากองถมวันอังคารนะ
อ๋อครับ
ลมเก่าอะครับ
อ่าอย่าลืมอุดหนุนได้นะครับ
ตรงข้ามกับเซเว่น
สนใจก็โทรสั่งล่วงหน้าได้เลยที่ปรากฏหน้าจอเลยนะครับที่ปรากฏให้หน้าจอเลยเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
เข้าใจแล้วอ่ะ ของหนูว่ามันไหม้ก่อนสุก ถ้าผ่านมัน
แรง
แรงแรงแล้วก็มันก็ดับไปเลยอ่ะ อันนี้มันผ่านทั้งวันเลยอ่ะ แล้วสวยด้วยสุกแล้วมา
น้ำจิ้มทำเองใช่ป่ะ
ไม่ครับของบริษัทมาเองหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้ปรุงก็ทำเอง
ใช่ครับ
อืม
ของบริษัทมาทั้งหมดเลย
อืม โอเคครับทุกคนกินเที่ยวพาชิลก็หมดเวลาแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวพาชิลนะครับ พี่เดียวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ